ขึ้นมาฮอดแล้ว ผาหินงอย ปึ๊บ ชึบ ปึ๊บ อยากมาเบิ่งวิว ถึงมาหาหน่อไม้ แต่ข่อยได้ติ อ้าปาก เฮ้ย ปึ๊บ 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 ปาก โอ้ วิวงามแต่ว่าพุ่น คักขนาดพุ่น ไกลๆ พู้นนั่น ภูกระดึงเนี่ย นั่น ภูกระดึงเนี่ย นั่น ไอ้ที่เป็นภูเส้นตรงๆ กัน นั่น ภูน่ะ นั่นคือภูกระดึงนะฮะ สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้พ้อกันเนี่ยกับช่องคนวังพาเลาะ มื้อนี้สิพากันมาหาหน่อไม้ ได้สอง น้องนุ่งมายาม ได้พากันมาหา เอาหน่อไม้ ได้ส่ำนี้แหละสามคนน่ะ ขึ้นมาสวย <laughs> โอ้ย ยากนั่นยากนั่นนั่น จักใหญ่ยังเว้ย ส่วนจะได้ขึ้นมาเขาเอาลงไปเบิดแล้ว ไปเอาไปเบิ่ง มันสิได้อีกบ่ โอ้ เอา บืน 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 หาหน่อไม้พร้อม มาเบิ่ง สิมาชมวิวพร้อมว่าซั่น <laughs> สิพาบืนขึ้นไปพุ้น โอ้ย คักบาดฮะ หน่อไม้ก็บ่ทันคนแล้วล่ะ คือเบิ่งอีกถึงเบิ่งอันสั้นข้างบนก่อนมันสิมีหรือบ่มี แต่ว่าสั้นล่างนี่แล้วเลยล่ะ เบิ่งสั้นบนก่อน ไปเบิ่งสั้นข้างบนก่อน โอ้ย ทีมงาน ลูกหลานน้องนุ่งกำลังสิขึ้น เขาอยากไปเห็น เขามาแต่ไกล เขาบ่เคยเห็นจักเทื่อ ก็สิไปเบิ่งหน่อไม้พร้อมแล้วอยู่หั่น โอ้ย เมื่อย เมื่อยเถอะวะ โอ้ย นี่แหละหน่อไม้ จ่งส่ำนี่ไว้ให้ข่อย สิเอาตัวจ่งไว้เนาะ มีส่ำใดก็จะเอาส่ำนั้นตัว มีเด้ ไปดูผาหินงอยกันครับ ไปดูผาหินงอยกัน เขาอยากไปเห็น จังสิลงมาหาเนาะ จังสิหาหน่อไม้ลงมาบัดนี้ ไปเฮาไปเบิ่งกัน ขึ้นมาฮอดแล้ว ผาหินงอย ปึ๊บ ชึบ ปึ๊บ อยากมาเบิ่งวิว ถึงมาหาหน่อไม้ แต่ข่อยได้ติ อ้าปาก เฮ้ย ปึ๊บ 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 ปาก โอ้ วิวงามแต่ว่าพุ้น คักขนาดพุ้น ไกลๆ พุ้นนั่น ภูกระดึงเนี่ย นั่น ภูกระดึงเนี่ย นั่น ไอ้ที่เป็นภูเส้นตรงๆ กัน นั่น ภูน่ะ นั่นคือภูกระดึงนะฮะ อ๋อ มันสูงกว่าหมู่ที่ละ ภูกระดึง นี่ภูกระดึง สุดยอดวิว ตัว พุ้น เห็นปะ ลึกแสนลึก พุ้นน่ะ แต่ว่าแต่กี้มันสิมีหิน ก้อนหินก้อนหนึ่งเด้ แต่กี้ แต่ว่า 40-50 ปีแล้วล่ะ พากันเป็นเด็กน้อยเลี้ยงควาย เลี้ยงอยู่นำหมู่นี่ พากันขึ้นมาเล่นทางนี้ เอาไม้มางัดก้อนหินลง มันเลยเบิดความงามเลย บ่ได้งัดนำหมู่ดอกว่ามีซุมหมู่งัด จักมันซุมเลย อาจจื่อบ่ได้ มันหลายปีแล้ว 40 ปีแล้ว รู้แต่ว่างัด ก้อนหินก้อนหนึ่งอยู่นี่ ย่านนี่แหละ ก้อนบักใหญ่เด้ มันสินั่ง คนสินั่ง ขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง พากันไม้งัดกิ่งลงไป ควาย ขึ้นมาเบิ่งควายพร้อมเด้ ควายก็กินหญ้าอยู่หั่นล่ะนั่น อยู่ไฮ่นานั่น กินหญ้าอยู่ไฮ่นานั่น แล้วก็เหลียวเห็นควายเบิดซุโต พากันดื้อหลายเนาะ แต่เป็นเด็กน้อย มึน เดี๋ยวนี้ โอ้ คิดเสียดายนำก้นอยู่ ธรรมชาติวิวดีๆ นี่เอง ก็คือว่าแหละ ความมึนของเป็นเด็ก ตอนเป็นเด็กน้อยมันมึนหลาย ต้นไม้ต้นไหลแถวนั้นมันงอยขึ้นเบิดละ ห้อยปันลิงปันคางละ ไปเฮา เอาซ้ำนี่ละ ไปหาหน่อไม้ต่อ เอามาพ้อกอหน่อไม้ หน่อไม้ก็หน่อบ่ยาวเด้พี่น้อง มันหน่อยาวคนเอาเบิด เอามาทีหลังเลย โอ้ย มันบ่เป็นตาเอาดอก มันสั้นแฮง เดี๋ยวไปเบิ่งทางนี้ก่อน โอ้ย งอยหน้าผาเลยครับ หน้าผา ต้องหานำหน้าผาว่าซั่นก็สิบ่มีให้ มันบ่มีเลยละ โอ้ย มันสั้นแฮงบ่ดอก สิเผาบ่ได้ เฮ็ดหน่อไม้เผาใส่ถุง ไปหากอใหม่ ยาวอีกสองสามกอก็บ่พอนี่ หน่อนี่พอได้อยู่เลย ก็บ่ซ้ำ พอดีเผา พอดีเผาใส่ถุงเลย ส่ำนี้กำลังดี ต้องมาหาเลาะริมหน้าผาอย่างเดียว บ่องกลางๆ สิบ่มี คนเอาเบิดนะ ก็มีแต่หน่อสั้นๆ ก็หน่อนี่ก็สูงใหญ่แท้ อวบจิตเลย โอ้ หน่อยาวก็มี นี่หน่อนี่ อู้ งาม นี่ กุดสองหน่อหนึ่งทางใน โอ้ หน่อหนึ่ง เห็นแต่ปลายพี่วี เดี๋ยวเอาหน่อไม้ก่อน โอ้ พี่น้องเอ้ย บัดนี้ย่างมาบ่พ้อ ปุ่นน่ะ บุ้ย หน่อ สามหน่อ ได้สี่หน่อได้ก่อน มีแต่หน่อนี่ ปาดโถ เอา โอ้ เป็นย่างไกลไปได้เลยวะ คือดีแท้ ต้องไต่หน้าผามาเอาเด้ ถ้าฝนตกมาบ่ได้เด้ ลื่นขนาดเบิบลงพุ้นแหละ หาหน้าผา บ่มีอ่ะ จังซี่บ่มีเลยนี่ ตรงๆ หากินนำหน้าผา ไป ลงบ้านตัวบัด ส่ำนี่แหละ ได้ส่ำนี่หน่อไม้ก็ได้ ฮะ มีส่ำนี่ก็ส่ำนี่ละ เอา มานี่กัน เข้าบ้านเฮาบัดเนี่ย ได้หน่อไม้อยู่เด้อพุ่น เอาหน่อไม้ รอเผา <laughs> จะไปเผา โอ้ย ขนาดได้พุ่น ขี่รถไปแล้ว <laughs> เอาเบิ่งบรรยากาศไปนำทางเข้าบ้าน เดี๋ยวฮอดบ้านค่อยว่ากันอีก โอ้ ได้ส่ำนี้ละพี่น้องเอ้ย เห็ดอันนี้หน่อไม้ก็ได้ อ๋อ โถ เอาเบิดบ่มื้อ เออ บัดนี้ก็สิได้เผา ทำการเผาหน่อไม้ ฮอดบ้านแล้วบัดนี้ ทำการเผาหน่อไม้ เอา คลิปนี้ก็จบไปส่ำนี้แหละพี่น้อง เอาไว้พ้อใหม่คลิปหน้า อยู่ดีมีแฮง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยเด้อ ดีครับ